สวัสดีครับผมสุทธิตังสวานิชนะครับปัจจุบันอายุสามสิบหกปีนะครับ อาศัยอยู่ที่ สี่สิบแปด ถนนสุนทรวหารอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ครับหม้อเคลือบมีฝานะครับสำหรับใบนี้นะครับผม ก็ คุณย่าสาวนีตังสวานิชนะครับ ท่านเนี่ย ได้เล่าให้ผมฟังนะครับผมว่า ท่านใช้อยู่สองประเภทสองอย่างนะครับในการใช้งานของหม้อใบนี้นะครับซึ่งจะเป็นหม้อเหล็กเนี่ยเคลือบสีนะครับก็ความลึกก็จะประมาณนี้นะครับผม ขนาดของ ของหม้อใบนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณสักยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยคุณย่าจะใช้หม้อใบนี้นะครับในการใส่ข้าว นะครับเพื่อที่จะแบ่งแบ่งข้าวจากหม้อ หม้อหุงข้าวหรือ สมัยก่อนที่เขาแบบหุงข้าวแบบใช้ ใช้ ไอ้กระติบใช้แบบนั้นนะครับแล้วก็ตักแบ่งมาเพื่อ ทานข้าวในสำรับ นะครับ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณย่า ใช้ประโยชน์จากอันนี้ก็คือเมื่อเรา ทำกับข้าวในหม้อใบใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยในการแบ่งมานะครับก็ ถ้าบ้านไหนที่มีลูกหลานหลายหลายคนนะครับก็จะใช้หม้อใบใหญ่หน่อยนะครับในการแบ่งกับข้าวมาใส่นะครับ เมื่อทานเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องที่จะเอาไปคืนในตัวหม้อปรุง สำหรับปรุงอาหารนะครับเราก็จะยก ทั้งใบเนี่ยครับไปวางไว้ บนเตานะครับบนเตาถ่านหรือเตาแก๊สนะครับสมัยก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะวางปุ๊บแล้วก็ปิดฝาอุ่นได้เลยนะครับเพื่อเพื่อเป็นการ รักษาอาหารนะครับในสมัยก่อนนะฮะแล้วก็ คุณย่าเนี่ยมอบของชิ้นนี้นะครับให้กับทางเทศบาลตำบลเมืองแกลงนะครับเพื่อเก็บรักษาไว้ที่หอประวัติเมืองแกลงนะครับเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ